เราควรจะงดได้แล้ว มาถึงจุดนี้แล้วอันนี้เรียกว่าตโมตมะปรายโนโชติแปลว่ามืดมาและสว่างไป พวกเราควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า บั้นปลายของชีวิตของเราไม่ใช่ว่า เรือล่มบาดจอดตาบอดเมื่อแก่ อย่างนั้นแปลว่าเสียนะ เรือล่มบาดจอดตาบอดเมื่อเฒ่า เสียเพราะนั้นเราจะให้เป็นอย่างนั้น นี่บางคนว่า คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตพาไปหาผล เพราะนั้นให้พวกเราคบค้าสมาคม ใจของเราก็เหมือนกันน่ะบัณฑิตกับนักปราชญ์ไปอยู่ในใจของเรา ถ้าใจของเราคิดไปในความโลภความโกรธความหลง แปลว่า ถ้าเราไปส่งเสริมมันแปลว่าเราคบคนพาลพาลในใจของเรานะ มันก็ต้องพาลไปหาผิดอยู่เรื่อยนะว่างั้นแต่ คบบัณฑิตอย่างที่ว่า เราควรจะ มีทานมีศีลมีภาวนา ให้รู้จักเหตุรู้จักผลสิ่งควรไม่ควร อันไหนควรทำอันไหนสิ่งไม่ควรทำอันไหนควรพูดสิ่งไหนไม่ควรพูดสิ่งไหนควรคิดสิ่งไหนไม่ควรคิด บาปบุญคุณโทษมีจริง เราได้ศึกษาได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนแล้ว เราก็ได้นั่งภาวนาดูแล้วจิตใจของเราเข้าสู่ความสงบแล้ว เรารู้ได้ด้วยตนเองว่ากายกับใจเนี่ย อาศัยกันอยู่ เมื่อร่างกายแตกไปตายไปสลายไป ใจดวงนี้ไม่ตายแน่เพราะเรารู้ได้ด้วยตนเองว่า ใจของเราเนี่ยเมื่อจิตใจสงบลงไปเห็นชัด ในร่างกายของเรา ในตัวของเราทั้งกายทั้งใจ มันอาศัยกันอยู่เหมือนน้ำกับน้ำมันอย่างนั้นอาศัยกันอยู่ แต่ไม่ใช่อันเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนกันกายกับใจก็ลักษณะอย่างนั้นแหละเมื่อเรารู้แจ้งเห็นจริง อย่างนั้นแล้วนั่นแหละทีนี้เราก็จะวางตัวถูกแล้วทีนี้ อันไหนไม่ควรยังไงอันไหนควรยังไงอันไหนควรจะปรับยังไงอันไหนควรจะแต่งยังไง เราจะรู้จักความพอดีในตัวของเรา เพราะฉะนั้นพวกเราให้ศึกษานะธรรมะเนี่ยคือหลักเหตุผลอย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวเบื้องต้นว่าธรรมะคือหลักเหตุผล ธรรมะคือหลักถูกต้องธรรมะเนี่ยควร ให้โอปนยิโก ดูกายดูใจของตนเอง ถ้าเราดูกายดูใจของตนเองแล้วกายเนี่ยมันก็ต้องแตกอย่างที่ว่านะใจ อย่าไปลุ่มหลงมัวเมานะ ใจอย่าไปลุ่มหลงอย่าไปลืมตัว อย่าไปให้ความสำคัญว่าโลกจักรวาลนี่ จะเป็นของตัวทั้งหมดตัวจะอยู่ในโลกจักรวาลเท่านานแสนนานไม่ใช่นะ อันนี้คือหลักธรรมะที่ท่านสอนไว้หมด แล้วก็ หลักของพุทธศาสนาจุดสูงสุดทีนี้ จุดสูงสุดที่พระพุทธเจ้าที่ท่านไปค้นคว้าศึกษานั่นน่ะ สูงสุดของพุทธศาสนาคืออะไร คือจุดมุ่งหวังจุดมุ่งมั่นของพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนพระสาวกทั้งหลายนะคืออะไรนะ จุดมุ่งมั่นมุ่งหวังของพระพุทธเจ้าก็คือพระอรหันต์ พูดอย่างนั้นได้เลยคือสุดยอดที่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถึงจะพูดยังไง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 เข้าไปก็เถอะนะ ก็เพื่อเป็นพระอรหันต์ เพื่อให้พ้นทุกข์ เหมือนกับเราทำมาค้าขายนะทำมาค้าขายมากมายขนาดไหน แต่ก็เพื่อ เอาอาหารการบริโภค ให้เป็น โปรตีนวิตามิน ครบกลุ่มห้า เข้ามาในปากของเราเพื่อให้บำรุงร่างกายของเรา ให้อยู่ได้ให้มีความสุขไม่ให้เดือดร้อนด้วยปัจจัยสี่ นี่แหละอันนี้ก็เหมือนกันที่พระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอน พวกเราตั้งแต่ทานตั้งแต่ศีลตั้งแต่ภาวนาตั้งแต่กิริยามารยาทพ่อแม่พี่น้อง อยู่ด้วยกันยังไงมิตรสหายทำยังไงครูบาอาจารย์ทำยังไง ที่พระพุทธเจ้าแนะนำทำคำสั่งสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ คือการแนะนำแต่ละเล่แต่ละเหลี่ยมแต่ละสันแต่ละคม แต่ละมุมมอง สรุปแล้วก็คือให้พวกเราเป็นคนดี ดีขนาดไหนดีกระทั่งว่ารู้แจ้งเห็นจริง ไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางที่ใจ ปล่อยวางที่ใจรู้จริงเห็นจริงที่ใจ ว่าอันนั้นคือกิเลสนะราคะนะอันนั้นโทสะอันนั้นโมหะนะ เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงนะใจก็ปล่อยวางเมื่อใจปล่อยวางใจก็จิตใจของเราก็หลุดพ้นฮะ หลุดพ้นก็ เหมือนกับ เรา กลั่นน้ำมันออกจากที่อย่างเขากลั่นลงน้ำกัน ดูน้ำมันมันมีหลายประเภทนะที่หลวงพ่อได้เขาพูด บางทีออกมาจากหินก็มีเป็นหินเป็นน้ำมันก็มีนะ หินเป็นน้ำมันเราก็จะไม่เคยได้ยิน พอสกัดมาทุบก้อนหินเข้าไปมากลั่นออกไปหินนั้นเป็นกลายเป็นน้ำมัน แต่ออกมาก็เป็นน้ำมันเอามาใช้ แต่เราจะเอาน้ำมันไปขยำกับหินให้มันเกิดเป็นหินอีกมันก็เป็นไม่ได้เพราะมันออกมาแล้ว นี้ก็เหมือนกันใจที่บริสุทธิ์ออกมาจากใจที่ไม่บริสุทธิ์ ใจที่ไม่บริสุทธิ์ก็คือที่ใจที่มีโลภมีโกรธมีหลงมีราคะโทสะโมหะ แต่เมื่อเราพิจารณาไตร่ตรองด้วยศีลสมาธิปัญญาของเราสัมมาทิฏฐิ พิจารณาดูให้ดีกลั่นกรองให้ดีแล้ว กิเลสราคะโทสะโมหะ กระเด็นออกจากจิตออกจากใจของเรา ใจของเรา ก็เป็นมิติหนึ่ง เป็นอีกแนวหนึ่งเป็นน้ำมัน ไอ้พวกนั้นเป็นกลาก กิเลสทั้งหลายเป็นกลาก ใจของเราออกมาเรียกว่า จิตที่เป็นอมตะธาตุ เป็นอมตะอมตะแปลว่าสิ่งที่ไม่ตายอมตะธาตุเป็นธาตุอันหนึ่ง อมตะธาตุอมตะธรรม จะว่านิพพานเที่ยงก็ใช่นิพพานนั้นไม่เปลี่ยนแปลงไปทางไหนทีนี้เพราะมันเป็นธาตุอันหนึ่งแล้วเป็นอมตะธาตุแล้วจิตใจของเราเป็นหลุดพ้นแล้ว จากกิเลสราคะโทสะนี่แหละ เราจะกลั่นกรองด้วยวิธีอย่างไร อย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวเบื้องต้นว่า กันมาตั้งแต่ทานศีลภาวนา ภาวนาเนี่ยเป็นตัวกลั่นครั้งสุดท้าย ไตร่ตรองด้วยเหตุและผลจากนั้นก็ปล่อยวางที่จิตที่ใจของพวกเรา เพราะนั้นให้พวกเราท่านทั้งหลายนะ ที่พองพูดทางนี้ ทางนั้น หลวงพ่อพูดในแนวความคิด คล้ายๆว่า ทำจิตใจให้รู้แจ้งเห็นจริงและปล่อยวางแต่ตามไม่จริงก่อนที่จะถึงจุดนั้นได้ หลวงพ่อจะให้จุดจับประเด็นไหนก่อน ถ้าเราเป็นฆราวาสญาติโยม หลวงพ่อ ให้เตรียม ทำตนให้เป็นคนจิตใจกว้างขวางเนอะ จะเป็นคู่คนขี้ตนีทีเหนียวพอเสียสละให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้อง แบ่งปันก็ให้เป็นผู้มีน้ำใจ ให้สัตว์สาลาสิง ให้มีน้ำใจ อย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันเนอะ อันนี้คือน้ำใจคือทานศีลให้รักษากายวาจา ของตนเองเนอะอย่าให้มีโทษจะไปฆ่าสัตว์จะไปขโมยทรัพย์ ให้สำรวมระวังอันนี้นะ วาจาก็จะไปพูดในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนอะ อันนี้ก็คือต้น รักษาศีล ให้ทานรักษาศีลภาวนาเนอะ นี่แหละภาวนาตัวนี้แหละสำคัญทีนี้ จุดที่สำคัญจุดที่ใหญ่ที่สุดคือภาวนา ทำยังไงนั่งขัดสมาธิเนี่ยเหมือนนั่งพระประธานเดี๋ยวหลวงพ่อจะพานั่งนะทีนี้อีกไม่นานหลวงพ่อจะพานั่ง ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรง ดำรงสติเฉพาะหน้าให้มีสติสัมปชัญญะที่หลวงพ่อได้พูดเบื้องต้นไว้ให้มีสติสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวเรารู้ตัวเรานั่งอยู่ขณะไหนเดี๋ยวนี้เราทำอะไรเรานั่งอยู่ในสถานะไหน เรานั่งแล้วเอามือเอาขวาทับยังไงเนี่ย เราก็รู้มีสติอยู่ในตัวของเรา คือไม่ส่งออกไปข้างนอกไม่ส่งถึงอดีตไม่ส่งถึงอนาคตให้ใจอยู่ในปัจจุบันขณะนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่อย่างไร จากนั้นก็กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก หายใจออกสั้นออกยาวให้มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออกนั้น เราจะรู้ได้ยังไงว่าลมอยู่ในจมูกของเราเพราะเราไม่เคยกำหนดนะ อันนี้เราต้องพยายาม หายใจ พยายามทดลองทดสอบดูด้วยตนเองนะหายใจสืบเข้าแรงๆดูแล้วก็หายใจปล่อยแรงๆสัก 3 4 5 ครั้งเราจะรู้ได้ว่าลมมันผ่านที่ปลายจมูกของเราจริงๆ ถ้าลมไม่เข้าจมูกเราตายแน่เพราะงั้นเถอะคนไม่มีลม แต่นี่ลมมีลม แต่เราไม่เห็นเท่านั้นเองว่ามันเข้าที่ไหน เพราะเราไม่ได้สังเกตมันมาแต่เราเกิดมามันก็มีลมอยู่แล้ว แต่เราขาดการใส่ใจขาดการดูแลขาดการกำหนดมัน เราก็เลยไม่เห็นแต่บัดนี้เราจะให้เห็นเราก็กำหนด ทำไมเราจึงอยากจะให้เห็นเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าพระพุทธเจ้าคืน วันที่ท่านได้ตรัสรู้วันเดือน6 เพ็ญนั้นท่านกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก เพราะนั้นเรากำหนดลมหายใจเข้าออกไม่เห็นลมเราจะทำยังไง เราก็ต้องพยายามทำให้เห็นอย่างที่พระพุทธเจ้า ท่านบอกกล่าวที่ท่านได้ บรรลุหรือท่านได้ตรัสรู้ธรรมในวันนั้น เราก็พยายามสืบสอบดูหายใจแรงๆดู เราก็จะรู้ได้ลมหายใจเข้าออกมีจริง จากนั้นเราก็กำหนดที่ปลายจมูกนะทีเวลาหายใจเข้าพุท เวลาหายใจออกก็โท แต่อย่าไปแต่งลมอย่าไปกึงอย่าไปเกรง ให้เป็นปกติว่างั้นเถอะให้เพียงแต่ว่าให้มีสติอยู่ในลมหายใจเข้าออกอย่างปกติ ปกติอย่างไรก็อย่างนั้นแหละแต่เพียงแต่ว่าให้มีสติให้รู้ว่าลมเข้าให้รู้ว่าลมออก เพียงแค่นั้นแหละทีนี้หายใจเข้าบริกรรมด้วย แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บริกรรมนะในวันที่ท่านตรัสรู้นั้น แต่ต่อมาหลวงปู่มั่นของเราที่สอน ถ้าเรากำหนดธรรมดาเนี่ย มันรู้สึกมันสั้นเกินไป มันไม่มีหลักยึดควรจะ หายใจเข้าควรบริกรรมว่าพุทหายใจออกควรบริกรรมว่าโธ อันนี้เราทำมาต่างคนก็ต่างความได้ผล เพราะมันยาวหน่อยมันได้ยึดพุทโธด้วย หายใจเรากดบริกรรมว่าพุทหายใจออกบริกรรมว่าโธพุทโธพุทโธไม่ต้องส่งจิต ไปที่ไหนทั้งหมดให้มีสติอยู่ที่ปลายจมูกเท่านั้นพุทโธอย่างนั้นบังคับให้มันอยู่ จิตระดับนี้ต้องบังคับนะจะให้มันทำเองมันไม่ทำหรอกมันทะเลถลายเนี่ยรู้ได้ให้รู้เลยว่ามันไม่อยากจะทำคุณงามความดีหรอกเหมือนกับเด็ก ฝึกให้เด็กอ่านหรือเด็กไปเรียนหนังสืออย่างนั้นนะมันไม่อยากจะไปหรอกมันงอแงนะเผลอๆมันจะร้องไห้เอาเผลอๆโฟยไฟ เหมือนกับมันจะเอาไป เฆี่ยนไปตีมันอย่างนั้นแหละ นี้ก็เหมือนกันนะใจของเรานะ จะกำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยโดยมากมันยังไม่เห็นคุณ มันยังเห็นโทษมันยังเห็นว่าสั่งอย่างอื่นมันมีความสนุกกว่ามันก็อยากจะไปจับ อยากจะไปคิด ในสิ่งอื่นแต่เราก็บังคับมันเพราะมันยังไม่รู้คุณค่าของจิตสงบนะ มันยังไม่คุณค่าของจิตสงบเหมือนกับเด็กยังไม่คุณไม่รู้คุณค่าว่าเมื่อเรียนหนังสือไปแล้ว เมื่อได้หนังสือแล้ว จบในการเรียนปริญญาตรีโทเอกแล้ว มีคุณค่าอย่างไรเด็กเขายังไม่รู้ถึงขนาดนั้น เพราะนั้นให้เด็กเรียนหนังสือเด็กเลยงอแง แต่เมื่อเขาได้เรียนเข้าไปแล้วทีนี้ บอกให้เขาหยุดดูสิโอ้หยุดไม่ได้ ให้เขาหยุดวันหนึ่งเขาก็เสียเวลาเขาไม่ให้หยุดเขาไม่อยากหยุดเพราะอะไรเพราะเขารู้คุณค่าแล้ว นี้ก็เหมือนกันน่ะ ใหม่ๆเราก็ต้องบังคับ ให้มันนั่งภาวนา ในเมื่อบังคับหลายครั้งต่อหลายหน จนจิตเข้าสู่ความสงบทีนี้ จิตเข้าสู่ความสงบนั้นคืออะไรเมื่อเราไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านออกไปข้างนอกจิตมันก็นิ่ง พอนิ่งเสียนะ ก็เริ่มเป็นสมาธิแล้วทีนี้ มันคล้ายๆกับว่า จิตรวมปุ๊บจะว่ามันเผลอก็ใช่ จะว่ามันเคลิ้มเคลิ้มก็ใช่ จะว่ามันหลับก็ใช่ มันคล้ายๆนั่นแหละ แต่สรุปแล้วก็คือ มันเย็นผิดปกติในจิตทั่วๆไป อันนี้พูดได้ว่านี่แหละ เริ่มแล้วทีนี้มันวับเหมือนกับแสงสว่างหรืออะไรเข้าไปสู่จิตใจของเราเย็นสบาย อันนี้เราว่าคณิกะสมาธิเนี่ยจิตของเราเริ่มเป็นสมาธิ นี่นะพอเริ่มเป็นสมาธิจิตใจก็เริ่มขยันแล้วนะทีนี้นะเหมือนกับเด็กเขาเรียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้แล้วทีนี้มันเริ่มขยันนะรู้จักแนวทางนะ เริ่มผสมผสานเริ่มอ่านออกเขียนได้เริ่มพูดได้แล้วทีนี้ คือเริ่มอ่านอะไรออกได้แล้วทีนี้นี่แหละคณิกะสมาธิต่อมาก็เป็นอุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิเนี่ย จิตใจของเราไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านสติควบคุม เราจะให้ใจไปทางไหนใจให้ใจคิดอะไรมีสติในความนึกคิดของตนเอง ไม่ทะเลถลายไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านตะกอนโอ้ถ้ามันคิดมากเลยทุกข์จริงๆแต่บัดนี้ใจอยู่ในกรอบ มีสมาธิเป็นผู้ควบคุมจะให้คิดเรื่องอะไร ถ้ามีเรื่องอะไรก็เอานำมาคิด หาเหตุและผลในเรื่องนั้นๆ พอจบแล้วก็เอากลับเข้ามาเป็นสมาธิอยู่ในกรอบนี่ อันนี้เราว่า จิตขั้นนี้เราอุปจาระนะคือจิตที่ไม่ไปที่อื่นแต่มันก็ยังนึกคิดได้อยู่ เรียกว่าอุปจารสมาธิ จิตประเภทนี้อุปจารสมาธิจะพิจารณาร่างกายจะเห็น แยกส่วนเบียดแบ่งส่วนของร่างกายเห็นเกสาโลมานะขาทันตาตาโจเห็นผมขน หนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับมันจะเห็นได้ชัดเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นดู เพื่อจะพิจารณาเห็น เนื้ออย่างนี้ก็เนื้อตัวเอง ก็เห็นเนื้อสีแดงเถือกเหมือนกับเนื้อสัตว์ถ้าพิจารณาดูหนังตัวเอง ถลกหนังตัวเองลงไปกองกับพื้นก็เห็นได้ชัด เพราะจิตของเราเป็นอุปจารสมาธิชื่อจิตใจเป็นหนึ่งเดียวแล้วทีนี้ เป็นหนึ่งคล้ายๆว่า เอาสติควบคุมจิต เหมือนกับจิตควรแก่การงานแล้วทีนี้ จิตใจของเรามีสติสัมปชัญญะจิตใจกับสติอยู่พิจารณาอะไรเราจะเห็นได้ชัด ในตัวนั้นนี่แหละ ทีนี้เราเริ่มเห็นคุณเลย เห็นคุณในสมาธิแล้วทีนี้ จากนั้นเรา กำหนดดูเอ้าเราหยุดคิดทีนี้ เราก็จ่อกำหนดดูใจอย่างเดียวไม่ให้มันนึกคิด ไม่ให้ต้องปรุงไม่ต้องให้มันนึกคิดเลยให้กำหนดดูที่ใจของเราใจของเรามันก็จะสงบวาบ จิตใจรวมลงอีกในระดับหนึ่ง เป็นอีกมิติหนึ่งว่างั้นเถอะเป็นอีกระดับหนึ่งเป็นอีกแนวหนึ่ง อันนั้นแปลว่าจิตรวมถึงขั้นอัปปนาสมาธิอัปปนาสมาธินี่ เราจะไม่ได้ยินเสียงแมลงวงแมลง นกอะไร เสียงร้องจิ๊กจิ๊กจ๊อกจ๊อกเนี่ยแมลงในป่าร้องอย่างนี้เราจะไม่ได้ยิน หลวงพ่อพูดนี่ก็จะไม่ได้ยิน เพราะจิตของเรารวมเข้าสู่ความสงบเพราะเรากำหนดดูใจของเราเท่านั้นดูใจไม่ให้มันคิดออกไปข้างนอกมันจะรวมวบ ลงไป เสียงต่างๆไม่ได้ยินมีแต่สติกับจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สติเป็นอันใดจิตเป็นอันนั้นจิตเป็นอันใดสติเป็นอันนั้น นิ่ง เราจะรู้ได้ เนี่ยจิตประเภทอย่างนี้ล่ะ ให้พวกเราถ้าทำได้อย่างเนี้ย เราจะรู้ได้เลยว่ากายกับใจนั้นเป็นคนละอันกัน ที่จะไปเกิดในวัฏสงสารเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยตัวที่ เด่นๆชัดๆนี่แหละตัวที่จะออกไปจากร่างกาย จะไปเกิดในภพภูมิต่างๆจะไปสวรรค์ชั้นพรหมตัวเนี้ย ถ้าไม่ชำระออกมามันก็ถอนออกมาอีกมันก็ยังมีกิเลสอยู่นะ มันก็ถอนออกมาเมื่อจิตสงบเข้าไป หมดกำลังของมันมันก็จะถอนขึ้นมาถอนขึ้นมาได้ มันก็มาสู่อุปจารสมาธิ จากนั้นถอนออกจากอุปจารสมาธิเป็นถอนออกมาเป็นจิตใจธรรมดา นั่นเมื่อสอนจิตใจธรรมดาเราก็รู้ได้ตัวเอง เมื่อกี้เนี่ย จิตของเราสงบหรือไม่ไม่ต้องถามใคร ถ้าถามก็ทำท่าถามคนอื่นไปอย่างนั้นแหละให้ท้าว่าถามฉันลองเชิงว่าเอ๊ะ จิตทำไปอย่างนี้จิตใจสงบใช่ไหม แต่ในตัวเองนั้นร้อยทั้งร้อยยืนยันในตัวเองโอ้จิตสงบเมื่อกี้เนี่ย มีความสุขจริงๆสมกับคำทำคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีจริง เรายอมรับ ยอมรับในพระบาลีที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นจริงๆนี่แหละ เราได้รับทำคำสอนไม่ใช่เชื่อที่อื่นเชื่อที่การปฏิบัติของเรานี่แหละ จากนั้นก็ แล้วเราทำยังไงอีกต่อไป ในเมื่อจิตของเราเข้าสู่ความสงบได้อย่างนั้นแล้วอย่างนะอีกอย่างอันนี้เพียงแต่สมาธิเท่านั้นนะ แล้วว่าสมถะเท่านั้นนะอันนี้เพียงพูดให้ฟังหนึ่งเพียงขั้นสมถะ คือเพียงทำจิตให้สงบ ทางด้านวิปัสสนาทีนี้ สมถะและวิปัสสนา คำวิปัสสนาเนี่ยนะ เมื่อจิตเข้าผ่านความสงบแล้ว จิตไม่หิวไม่โหยจิตไม่พวักพวน จิตใจไม่หวั่นไหวไกวแกว่ง จิตใจไม่ ปงฟุ้งซ่านออกไปข้างนอกจิตใจมันอยู่นิ่งพอสมควรแล้ว จากนั้นก็เรานำมาพิจารณา ไตร่ตรอง กรรมฐานห้าที่พระพุทธเจ้าท่านกำหนดให้พวกเราพิจารณาอย่างพระบวชใหม่ให้พิจารณากรรมฐานห้า เกสานะผมโลมาขนนะขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเนื้อเอ็นกระดูก จิตใจที่มันไม่หิวไม่โหยไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านพิจารณาอะไรมันเห็นชัดเจนในความรู้สึกนั้นๆทีนี้ พิจารณาถึงหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า พิจารณาถึงธาตุสี่ดินน้ำลมลมไฟก็เห็นได้ชัดเจน จะกำหนดโครงกระดูกในร่างกายของเรามีโครงกระดูกนะก็เห็นโครงกระดูกทั้งโครงเลยทีนี้ ตั้งแต่กะโหลกศีรษะจนถึงกระดูกคอกระดูก ไหปลาร้ากระดูกแขนกระดูกชี้โครงกระดูกเอวกระดูกแข้งกระดูกขากระดูกฝ่าเท้า กระดูกแขนกระดูก แขนแต่ละข้อแต่ละป้องกระดูกฝ่ามืออย่างนี้ ถ้าเราไม่ดู เนื้อเอ็นกระดูก เนื้อเอ็น เข้าไปเกี่ยวข้องมีแต่กระดูกมองเห็นแต่กระดูกนั้นกระดูกก็จะขาวโพลน ในร่างกายของเราเราเห็นในกระดูกของเราในร่างกายเนี่ย ในเมื่อเห็นกระดูกเสร็จแล้ว ใจ ใจเอ้ยใจ ร่างกายนี่เป็นของเราใช่ไหม กระดูกเป็นของเราใช่ไหม ผมเป็นของเราใช่ไหม ขนเป็นของเราใช่ไหม เนื้อหนังตับลำไส้เป็นของเราใช่ไหมใจ เมื่อใจจิตใจของเราสงบเป็นหนึ่งผ่านความสงบมาแล้วจิตใจไม่หิวไม่โหยแล้วจิตใจไม่หวั่นไหวไกวแกว่งแล้วจิตใจเป็นหนึ่งแล้วมันมองอะไรเห็นได้ชัด โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเนื้อเอ็นกระดูกจุดไหนก็ตาม อันนั้นมันเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมลมไฟไม่ใช่เรานะ อีกสักวันหนึ่งมันจะต้องแตกต้องสลายลงสู่สภาพของมัน ใจของเราอย่าไปหลงมันมากเกินไปเนอะใจเนอะ ทีนี้ก็ย้อนมาหาใจมาหาตัวผู้รู้ทีนี้มากำหนดที่ตัวผู้รู้ทำไมใจของเราจึงไปหลงในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ สิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่ของเรานะอีกสักวันหนึ่งนะแตกสลายนะอย่าไปทุกข์กับมันนะใจนะ เราจะไปให้ความสำคัญมันนะใจนะนี่แหละแค่นี้ก็ย้อนมาหาตัวผู้รู้คือใจพอมาย้อนถึงตัวผู้รู้คือใจ มันก็ปล่อยวางที่ใจไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ ความไม่ยึดมั่นถือมั่นจุดนี้แหละที่ท่านว่า ท่านได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมท่านกลั่นกรองดีแล้วเนี่ย มันเป็นอีกมิติหนึ่ง ออกมาจากสิ่งที่ความ ฉลาดออกมาจากความโง่ความไม่รู้ ความหลง ราคะโทสะโมหะ จิตใจของเราจะถอนขึ้นมา จากกิเลสราคะโทสะโมหะจิตใจที่เป็นจิตใจเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้นจาก สิ่งกดถ่วงทั้งหลายทั้งปวง จิตใจของเรา ออกจากโลกโลกดึงดูดไม่ได้ทีนี้เป็นอิสระ ในการเป็นอยู่ จะว่านิพพานเที่ยงก็ใช่เพราะเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับใครๆทั้งหมดว่านิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานังปรมังสูญอย่าง สิ่งที่จะมาเกาะเกี่ยวทำให้เราเป็นทุกข์เป็นร้อนเหมือนแต่ก่อนเราสะบัดออกหมดแล้ว เป็นศูนย์หมดเลยใจของเราเป็นอิสระแล้ว นี่แหละ ธรรมะธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาจุดมุ่งหมายและจุดมุ่งมั่นจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าจุดประสงค์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติธรรม คือจุดสูงสุดคือจุดนี้นะจุดมรรคผลนิพพานขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย เมื่อได้ยินได้ฟังถึงเราจะไม่ถึงจุดนี้ ก็ให้ฟังเอาไว้ เพื่อเป็นแนวทางการศึกษา แล้วก็เราก็เชื่อว่าที่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนว่าอย่าเบียดเบียนกันเนอะ อย่าไปฆ่าไปแกล้งกันอย่าไปปล้นไปจี้เขาเนอะ ให้ซื่อสัตย์สุจริตต่อกันเนอะให้มีศีลห้าเนอะเพียงแค่นี้พระพุทธเจ้าสอนถ้าเราไตร่ตรองด้วยเหตุและผลแล้ว พวกเราก็มีแต่ความ สบายใจมีความสุข ทุกคนถ้าทุกคนทำอย่างนั้นได้ก็มีความสุข แต่ถึงยังไงจะให้เขา ทำอย่างนั้นได้ทุกคนก็คงจะเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ถ้าเป็นไปอย่างนั้นได้พระพุทธเจ้าคงจะสอนเวไนยสัตว์ หรือถอนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะในยุคสมัยนู้นแล้วแต่นี้ท่านก็ มันถอนไม่ได้เป็นบางคน เหมือนกับเราไปเห็นต้นไม้ภูเขา อยู่ในภูเขาน่ะเราจะเอาต้นไหน เราจะเอาไม้จันแดงเท่านั้นน่ะเอาจันต้นจันต้นจันเท่านั้นน่ะเราก็ไปเอาแต่ต้นจันออกมา แต่ต้นเหล่านั้นก็ยังพลุงพลังเครือเขาเถาวัลย์มันก็ยังมีอยู่เอา ต่อไปผู้หน้าไปก็คงจะ เลือกเฟ้นเอาอีก พระพุทธเจ้าเกิดมาองค์นั้นก็มาเลือกเฟ้นเอาอีก แต่พวกเราท่านทั้งหลาย ควรเมื่อเราได้พบได้เจอพระธรรมคำสั่งสอนพวกเราได้ศึกษาแล้วก็ควรจะทำตนให้เป็นคนดีอย่างน้อยก็อย่าให้ชีวิตตกต่ำในชีวิตนี้ที่พวกเราได้พบพระพุทธศาสนาให้พวกเราได้ศึกษาแล้วว่าตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก นรกสวรรค์มีจริงบาปบุญคุณโทษมีจริงในหลักของพุทธศาสนา ตายแล้วก็อย่างที่ว่านะ ทำจิตให้สงบดูได้ว่า เมื่อจิตสงบแล้วนะ ตัวที่ รู้แก่ใจเนี่ยเหมือนกับบ้านกับคนในบ้านอย่างนั้นน่ะที่หลวงพ่อได้พูดอุปมาอุปไมยให้ฟัง ร่างกายเหมือนกับบ้านแต่จิตใจเหมือนกับคนในบ้าน แต่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าคนในบ้าน ทำอะไรคิดอะไร หลายๆอย่าง เพราะนั้นการพูดการแสดงธรรมในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลา ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วไตรโลกธาตุ ขอให้มาคุ้มครอง พวกเราขอให้มีความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้ สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ